ครับดินที่ใช้นะครับ มีใบก้ามปูนะครับผมแกลบดำแล้วก็แกลบดิบ แล้วก็ทรายหยาบนะครับ แล้วก็มี มะพร้าวสับร่อนนะครับผมกับขุยมะพร้าวนะครับ แล้วผมจะใส่ตัว ขี้ไก่อัดเม็ดด้วยนะครับผม เข้าไปช่วยด้วยนะครับ นิดหน่อยนะครับ ลดไปนิดเดียว โอเค แล้วก็ Osmocote ตัวนี้ใช้สูตรหกเดือนนะครับผม ผมใช้ตัวนี้ครับ สำหรับปลูกพวกอารานะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับ ดินก็จะร่วนซุยแล้วนะครับน่าใช้มาก